ออกบอกเลขเขาก็ว่าตะโกนเสียงดังทั่วห้วยนะครับ ก็คือเลข 9 9 5 8 5 นะครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ก็มาตามตัวเลขกับอาจารย์ยานะครับ แต่ว่างวดที่แล้วก็ให้ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ แต่ว่างวดนี้เรามาตามให้แล้วนะครับ ฝันดีแฮงว่ะ อาจารย์ยางวดนี้เราว่าเราฝันดีแฮง ก็เลยสิมาปล่อยนะครับ สาธุสาธุ เปิด
ไงบนบัน อันนี้เปิ
เปิดภูมิ
ดอาก่อน
เปิดภูมินะครับ
ว่า ผู้ เป็นที่เรียบร้อย สิมานั่งอยู่หม่องเนี่ยครับบริเวณ ศาลหลักกิโลเนาะ บอกเก่า
เข้า ฟังเด้
ปู่ย่าตายายเพิ่น
อตายายเอ้ย
นะครับ
จึงได้ขอให้ออกเด้อสาธุ
มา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 
ออกเด้อ
ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยา
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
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 ครับวันนี้
แม่มีลูกน้องพร้อมเนาะ
นาน นอน
ครับอาจารย์ยาความฝันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ยา
โอ้เพิ่นนำโชคบ่ครับ อาจารย์
อันนี้เคยอันนั้นเคยล้วงปิงปองให้เหมือนกัน
เอางวดที่ผ่านมาอาจารย์
แต่ไม่เข้า
ฝัน ได้สามตัวเลยครับ อาจารย์
ไม่ได้ครับอยู่คนละที่ ครับ
มื้อนี้มาตามความฝันอาจารย์ยาให้อาจารย์ยาเล่าความฝันให้ฟังหน่อยนะครับเด้อ
ครับ ลงงวดที่ผ่านมาถ้าผมปล่อยไปก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ปล่อยผมทดลองดู
ขอเสียงดังๆ ครับ
แต่งวดนี้จะปล่อยไปเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ ผมทดลองดูว่าเลขอะไร เลขคำนวณ
อ๋อ
ครับผมลองทดลองดูปล่อยไปเลขคำนวณงวดนี้ นะครับ งวดที่ผ่านมาที่ผมคำนวณดูมัน59มา59ตรงๆเลย59แต่งวดนี้ผมปล่อยคำนวณไป71นะครับตัวเดียวเลขคำนวณ ผมไม่เคยปล่อยไปนะครับเลขคำนวณเพราะผมไม่เคย กำลังหัดดู
อ๋อเพิ่งจะมีสูตร
ครับ ทดลองดูเฉยๆจะเข้าเหมือนเดิมไหมจะเข้าเหมือนเก่า <laughs> 59ไหมวันนี้
งวดที่แล้วทดลองคำนวณดูเข้า
ครับ เข้า
59ครับ
59ครับงวดนี้
งวดนี้ได้แล้ว
71นะครับงวดนี้ ได้แล้ว ทดลองดูอีก71โดยตัวเดียวแหละเลขคำนวณ ตัวเดียว71
71ตัวเดียว
ครับ เลขที่นอนละเมอแล้วนอนอะไรไม่รู้ แฟนว่าให้3ตัวให้2ตัว
ค่ะ
ตื่นตอนเช้าแกถามผมก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ว่าบอกเลขตะโกนเสียงอย่างดังเลยก็ลั่นเลยอยู่แถวนี้ ผมไม่รู้เรื่องเลย
นอนใสนอนนี่บ่ครับ
นอนนี่ ครับ
นอนละเมอ
นอนละเมอบอกเลขเขาเฉยเลยเหมือนตะโกนที่เคยบอกเลขแหละ
เลขนอนละเมอ
ครับ ครับ
บอกตัวไหนอาจารย์งวดที่ผ่านมา
บอก นอนละเมอ
ละเมอร้องดังไหมครับ
ดังเสียงดัง
ร้องยังไงครับผมร้องละเมอร้องยังไงครับ ละเมอ
9 9 5 8 5นะครับที่นอนละเมอ ออกจากปาก ที่จริงเจ้าของไม่รู้ถ้าแฟนไม่บอกผมไม่รู้หรอก นะครับตอนเช้าตื่นขึ้นมา แฟนว่าถาม พี่ยาเมื่อคืนพูดอะไรไหนไม่รู้ไหนไม่ได้พูด
ค่ะ
แกว่า ตะโกนบอกเลขเขาเสียงยังดัง นะครับ
นานละไปครับนี่
วันก่อนเอง
อ๋อสองมือ
ครับ ใน2 วันเองใน2วัน
ครับ
ค่ะ
ครับ ใน2วัน
995มันจะมาตัวเดิม
ครับ995 85นะครับ
เมียก็บ่ปลุกเลยบ่ช่วงละเมอน่ะ
บ่
ห่วย
เมียบ่ปลุก
ดีแต่บ่ไหลไปตัวนี้
บ่ไหลดอก
เออ ครับ
เลขที่ชอบเลขที่ชอบมีสองตัว มี85กับ71นะครับเลขที่ชอบงวดนี้ นะครับ ก็3ตัวมันจะมี7
71
7 7 1แล้วก็9 9 5 8 5 1 6 7 5ก็นั่นเลยครับเลข
71เลย
ได้มาจากไงครับ771นี่ครับอาจารย์
771เลขคำนวณครับเลขทดลองคำนวณดู
อ๋อ ครับ
คำนวณครั้งแรกมันออก คำนวณได้59 59นะครับเพิ่งคำนวณครั้งเดียวได้59ตรงๆเลย งวดนี้ได้71 771
ครับ
ครับงวดนี้
แสดงว่าเลขอาจารย์นี่แนวทางสามตัวมีสองชุดใช่ไหมครับ
ครับมี2จุด
จะมี771กับ995
ครับอันนั้นนอนอันนั้นครับ
ครับ อ๋อเป็น
นอน
ครับ
เลขนอนละเมอ
ตัวนอน
เลข
นอน
ละเมอ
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 ครับ
นอนตะโกนบอกเลข ครับ ไม่เคยนอนละเมอบอกเลขเขาเสียงดังเลย
ครับ
คนที่นอนอยู่ใกล้ตกใจไหมอาจารย์
ไม่รู้ผมไม่ได้ถามแกก็ตกใจเหมือนกันแหละ
ร้องเสียงดังลั่นเลยใช่ไหม
เสียงดังลั่นเลย
ค่ะ
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้น
อ้าวเขียน
สร็จยัง
อาจารย์ครับลองย้ำใหม่สองแนวทางสองตัวมีอะไรมั่งทั้งละเมอทั้งเลขคำนวณนะครับอาจารย์
ครับเลขเอาเลขละเมอก่อนนะครับ
ครับ
เลขละเมอนอนละเมอพูด เลข995 85นะครับ
ครับ
เลขคำนวณก็771นะครับ771นะครับ71สองตัวก็71นะครับ
ครับ
คำนวณนะครับ
แล้วมีเลขชอบอีกใช่ไหม
เลขชอบ
เลขชอบ
75
75 75 16
เป็นเลขชอบ
ครับ
ของอาจารย์นะครับ
ครับ
สรุปตัวเลขของอาจารย์นะครับอาจารย์
ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่
ตัวแดงๆเลย
ครับ
โอ้สีแดงจึงคืนเลยเนาะ
ครับ นี่เลขที่ว่าคำนวณดูนะครับงวดนี้
เลขคำนวณ
นะครับ ตัวเดียว71
71ลูกกลม
ครับสามตัวก็771นะครับ ครับ
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
เลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ชอบประจัด ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อาจจะโชว์ตัวเลขไม่นานนะคะ ตัวเลขก็ชัดแจ๋วเลยนะคะ ใครไม่ชัดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคิดว่าชัดทุกคนนะคะ
771
ท่านเนาะ
995 85 16แล้วก็71แล้วก็75
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ อาจารย์ยาก็วงกลมให้สีแดงๆครับจะมี 85 กับ 71 นะครับ แนวทาง 2 ตัวนะครับ เลขละเมอ 995 นะครับ เลขชอบเลขสูตรและคำนวณของอาจารย์ 771 นะครับ
ก็ท้ายสุดเนาะ
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ยาที่ได้มาเล่าความฝันมันเป็นความฝันความละเมอ
ละเมอ
แล้วก็ลงเลขสูตร
ครับ
งวดที่แล้วเป็นงวดแรกที่คำนวณเลขสูตร มางวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง
อาจารย์
ครับวันที่สอง
มักจังค่อยตามเด้อบ่มัก
ครับ
ผ่านเนาะนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขคือเป็นเพียงแนวทาง
ครับ ครับ
นะครับสำหรับพวกผมก็นำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอาจารย์ยาอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
ครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ